Jag vaknar klockan sex på morgonen.
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม สวัสดีค่ะ Pameaw ลุงหมี วันนี้จะมาชวนพูดภาษาสวีดิชนะคะ หรือภาษาสเวนสกะนะคะ เป็นภาษาที่ใช้ในราชการของประเทศสวีเดนนะคะ ที่นี่เขาไม่ใช้ภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้ลุงหมีจะพาสอนพูด ภาษาสวีดิชด้วยตัวลุงหมีเองนะคะ ไปเลยค่ะ ว่าลุงหมีมาสอนเรื่องอะไรนะคะ ฟังลุงหมีและพูดตามลุงหมีนะคะ เดี๋ยว Pameaw แปลไทยให้ค่ะ
Måndag, måndag, tisdag, tisdag, onsdag, onsdag, torsdag, torsdag, fredag, fredag, lördag, lördag, söndag, söndag.
ลุงหมีบอกว่าง่ายง่ายนะครับ
Jag vaknar klockan sex på morgonen.